7 วันอันตรายนะคะ 29 ธันวาคมไปจนถึง
สวัสดีครับผม k bank proshop วันนี้ก็อยู่กับรถยนต์นะครับ Honda HRV นะฮะ
4 มกราคมปีนี้เขาตั้งเป้าว่าจะต้องลดอุบัติเหตุให้ได้อย่างน้อยๆสัก 5% ก็ยังดี
นี่นะครับ คันนี้ป้ายแดงนะครับ เพิ่งออกมาใหม่เลยนะครับ รุ่น RS
คุณผู้ชมที่คนเขาสี
นี่นะครับติดตั้งจอ Android นะครับ
ตามเหตุระทึกนะคะ
QLED นะฮะ RAM 4 ROM 64 นะครับความ
24 ชั่วโมงเต็มๆเพื่อเกลี้ยกล่อมพ่อคลั่งยาคนนี้จับลูกสาว 5 ขวบของตัวเองเป็นตัวประกันถืออีโต้ไว้ด้วยอ่ะ
คมชัดเนี่ย ตัวเนี้ยชัดมากนะครับ 1080 นะครับ ภาพสดใสสวยงามนะครับปุ่มอยู่ด้านขวานะครับ
แล้วทุบแม่ของลูกจนแขนหักไปแล้ว ไม่ยอมปล่อยตัวออกมาเขาเกลี้ยกล่อมกี่ชั่วโมงอยู่วันเต็มๆมาถึงยอมปล่อย
อัปเกรดลำโพง Center นะครับ Japan แท้นะครับ 100%นะฮะ นี่กด back กลับไปนะครับ อันนี้เราดูผ่านแอป นะครับ Cinema นะฮะ นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรากด back กลับไปนะครับ back กลับไปนะครับ อันนี้จะเป็นหน้า home นะครับ เป็น UI ใหม่ของทางแบรนด์เรานะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของกล้องหลังนะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกติ ปรับมุม 3 ระดับได้นะครับ เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ แบบนี้นะฮะ นี่ครับ กล้องข้างนะครับ ก็ยังทำงานปกตินะครับ นี่นะครับ โอเค แล้วก็นะครับ ไปดูในส่วนของ YouTube นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น YouTube แบบไม่มีโฆษณานะครับ ดูความลื่นไหลนะครับ การทัชสกรีนนะฮะ เดี๋ยวผม ขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะครับ แตะเข้าไปนะครับ นี่เราใช้เป็น Hotspot นะครับ จาก Wi-Fi ร้านนะฮะ แล้วก็กดนี่นะครับ ลื่นมากนะครับ จอภาพสวยนะครับเนี่ยแตะเข้าไปนะครับ นี่นะฮะ กด back กลับนะครับ เป็นจอเล็ก นี่ครับ อันนี้เป็น ดูแบบ ไลฟ์สดอยู่นะครับเดี๋ยวเอาแบบที่ไม่ใช่ไลฟ์สดนะครับ นี่ครับ อันนี้แบบไม่ไลฟ์สดนะฮะ ลากปุ๊บนะครับ มาปั๊บนะครับ นี่นะฮะ ตามมือเลยนะครับ เรียกว่าตามมือเลย นะครับ งานติดตั้งนะครับ รูปแบบปลั๊กตรงรุ่นไม่มีการตัดสายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้ วันนี้ส่วนตัวผมเองก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ